อริยเมตไตรของวัดไล ในวันนี้ว่าท่านได้เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอท่าวุ้งไลในปี 2568 ในเช้าวันนี้
ได้นำหัวหน้าส่วนราชการนะครับปิดทอง และจะได้ถวาย
คีความพร้อมใจในการส่งเสริมประเพณี
นะครับท่านนายอำเภอท่าวุ้งท่านนายอำเภอ นายกเทศมนตรีตำบลท่า
หมอคอนชาววัดไลนะคะสำหรับในปีนะคะแจ้งมาว่าห้ามข้ามเชือก
จะเริ่มชักพระนะครับขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่นะครับ ในระหว่างทางนะครับก็จะมีประชาชน เริ่ม ถือเชือกนะครับซึ่งจะมีความยาว
ไปเบียดเบียดเขาครับ ระวังขานะฮะระวังขานะ
ร้อยดวงใจ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห
ครับเทวดานานๆจะเจ็บมาไม่ต้องกลัวหนาวครับ ได้เลย